เอาผมจะเล่าเริ่มต้นดีกว่า
อ่ะเอาที่รู้สึกอยากจะแชร์ประสบการณ์เลยค่ะ
นะครับ คือเริ่มต้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ผมไปเห็นใน YouTube
อืมอืม
แล้วก็มีเบอร์โทรก็โทรผมก็โทรไปเจอคุณปรีชา
อืม
แต่แล้วผมว่าผมอยากจะเอามาทดลองสัก2 กิโล
ค่ะ
พอปุ๋ยมาถึงปั๊บเนี่ย ผมให้ภรรยาไปใส่
ค่ะ
เขาไม่ยอมใส่
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ใส่ไอ้ต้นหนึ่ง3 กิโล
อ่า
แล้วมาใส่2 ช้อนเนี่ย
อ่าอ่า
หนูไม่ใส่เสียเวลา เพราะว่าที่ซื้อมามันตั้งหลายอย่างที่ซื้อมานะแต่เรา
เข้าใจค่ะ
ใครมาขายอะไรก็ซื้อหมดก็เลยทดลองหมด
อืม อืม
ก็ไม่เคยเห็นผล
อืม
พอสักที แต่แล้วผมเอาไม่ใส่ไม่ใส่ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นคนพิการ
ค่ะ อืม
ผมเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ค่ะ
ผมเดินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
พอดีลูกสาวปิดเทอม
อ่า
ลูกสาวลงมา ก็เก็บปุ๋ยนะไว้ประมาณสัก2-3 เดือนน่ะ
อืมอือฮึ
แล้วพอลูกสาวลงมาถึงปั๊บผมว่าปูเป้ ลูกไปใส่เอาไป2 ช้อนนะใส่ให้ห่างจากต้นประมาณ3 เมตร
ค่ะ
ซ้ายช้อนหนึ่งซ้ายสองซ้ายช้อนขวาช้อน
ค่ะ
ไปลองดูดิ
อืม
ไอ้ลูกสาวกับพ่อเขาก็ไม่กล้าขัด
อืม
เขาก็ไปใส่
อือฮึ
หลังจากใส่ไปเสร็จประมาณสัก20 กว่าวันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมสังเกตใบปาล์มเนี่ย
อ่า
ใบปาล์มแปลกนะ
อืม
มันเริ่มสวย
แปลงนี้เลยไหมคะ
ฮะ
แปลงนี้เลยไหมคะ20กว่าวัน
ไม่แปลงผมไปลงข้างบ้าน
อ๋อหน้าบ้านหน้าบ้านค่ะอืม
ครับข้างบ้าน แปลปาล์ม16 ปี
ค่ะ
แต่แล้วว่าใบปาล์มเขาเริ่มออกเป็นเขียวออกเขียวเขียวดำดำอ่ะ
อ่า นี่จุดไฮไลท์เลยนะคะ
ครับ
หน้าบ้านเป็นปาล์มที่จริงๆไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ
ไม่
แล้วก็16ปีใช่ไหมคะปาล์ม
ปาล์มอายุ16 ปี
16 ปีใส่ไป20วันเกิดการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงใบจะเริ่มเป็นสีเขียวอมดำ
อ่า อ่าค่ะ
ฮะ
นะคะ
และสิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ6 ครับ 1 เดือนเนี่ย
อืม
ทลายปาล์มตอนนั้นอายุ3 เดือนนะฮะปาล์มทลายเขาลูกกลมๆขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
เขายืดออกไปประมาณคืบหนึ่ง
อ่า
แล้วก็พออีกครับ5 เดือนมันจะตัดมันก็ยืดออกข้าง
อืมอืม
จากปาล์มบริเวณนั้นที่ผมตัดอยู่น้ำหนักก็ประมาณ20 21 22ไม่เกินนั้น
ค่ะค่ะ
หลังจากพอถึงรอบตัดที่ใส่ตัวนี้ไปหนเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
มันได้ถึงประมาณ25 กิโล
โอ้ขึ้นไปประมาณ 2-3 กิโล
ขึ้น 3 กิโล
3 กิโลอือฮึ
3 กิโล 3 กิโลก็โอเคนะ
อ่ะฮะ
พอโอเคปั๊บเนี่ย ก็ตัดสินใจโทรหาคุณปรีชา
ครั้งที่สองละ
ครั้งที่สอง
จาก 2 กิโลเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ แต่แล้วบอกคุณปรีชาผมขอซื้อ10 กิโล
จาก2เป็น10 แล้วนะคะ
เป็น 10 พอ10เสร็จผมไปทดลองแปลงนั้นมัน8
ค่ะ
ไร่
อืมค่ะ
นะฮะ ผมก็ใส่3 ช้อนเลยเพราะว่าปาล์ม16
ค่ะ
ปี
อ่า
พอใส่3 ช้อนปั๊บเนี่ย ผมก็นั่งคอยดูทุกวันนะดูการเปลี่ยนแปลง พอประมาณสักเดือนกว่าๆผมก็เพิ่มไปอีก10
ค่ะ
กิโล
อู้
ใน
1 เดือนนะคะจาก10ถุงมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
ผมใส่อีก10 ถุง
อ่า
ใส่ที่เดิมนะ
ค่ะที่เดิมอือฮึ
ฮะ เพราะผมเห็นว่าถ้าเราใส่มันไม่พอเหมือนเรากินยาไม่ครบโดสอ่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ก็ใส่เข้าไปพอหลังใส่ไปแล้ว3
อ่า
เดือนฮะ
ค่ะ
ทลายเต็มเลย
โอ้โห3 เดือนนะคะนี่คือการใส่ครั้งที่สองและผ่านไป3
เต็มเลยครับ
เดือนเห็นทลายใหญ่ขึ้น
ทลายชั้นแรกนี่ออกลูกหมด
อ่าเต็มคอปาล์มเต็มคอ
นะฮะ เต็มคอแล้วชั้นสองเริ่มออกดอก
ค่ะ
นะทีนี้ทำยังไงอ่ะ สุดยอดนะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใส่ปุ๋ยเคมีนะฮะ
<laughs> ค่ะ
นักวิชาการการเกษตรอะไรก็แล้วแต่เขาจะบอกว่าถ้าคุณใส่ปุ๋ยวันนี้คุณหวังผลได้แค่ 30%
อือฮึ
ในระยะตอนนี้แต่คุณต้องหวังผลปีหน้าก็ต้องมีการสะสมใช่ไหม
ค่ะ อ่า อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ตัวนี้ใส่เสร็จ3 เดือนเนี่ย โอ้โหคุณน้อง มันออกลูกเลยอ่ะ
หลักการของคนทำปาล์มทั่วไปบอกบำรุงปีนี้ไว้กินปีหน้า
ปีหน้าใช่
แต่อันนี้เจอ3 เดือนออกเลย
ใส่นะใส่อย่างนี้นะ
<laughs> อ่า
ใส่นะวันนี้
ค่ะ
วันที่1เราใส่
อ่าค่ะ
พอหลังพอถึงวันที่30ถึงวันที่45ของเดือนถัดไปคือ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เราใส่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ แล้วลูกจะแน่นคอ
อือหือ
3 เดือนสั่งได้พูดอย่างนี้แล้วกัน
อือหือ
ที่บอกว่าปุ๋ยนี่สั่งได้
ใช่ครับ
นี่ผมสั่งให้ออกตอนที่ขาดคอออกเลยเห็นไหม
อันนี้ไหม <laughs> อ๋อี่
น คือ
ขาดคอพอสั่งได้ปุ๋ยที่มันสั่งได้
สั่งได้ครับ
สุดยอดสุดยอดมากค่ะ
นี่ตอนนี้ไปสวนคนอื่นไม่มีลูกนะ
ค่ะ
ผมแน่นเลย
ค่ะต้องบอกก่อนนะอันนี้ไม่มีสคริปต์นะคุยกันเรียวมากเลยคือนั่งคุยแชร์ประสบการณ์กันนะคะสุดท้ายเลยเนี่ยค่ะพี่เล็ก
ครับ คืออย่างนี้นะครับ ไอ้พวกเราที่ทำสวนปาล์มกันมาเนี่ย
อืม
ทุกคนหวังอย่างเดียวให้ลูกปาล์มดก
อืม
ลูกปาล์มใหญ่นะครับ
อืม
ตัดมันไม่ยังมันตัดได้นานไม่หมดคอนะครับ สิ่งที่ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับมันคือความจริงที่ผมประสบมากับตัวเองนะครับ
พี่เล็กบอกว่ายินดีสวนพามาดูได้เลยจริงใจนะคะอยากให้เพื่อนเกษตรมีรายได้ที่ดี
ครับ
หลุดพ้นหนี้สินเนาะแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้จริงถ้าไม่ดีจริงพี่เล็กบอกไม่มาพูดนะ
ไม่พูดครับ
11 เดือนนะกว่าจะมานั่งตรงนี้ได้ต้องพิสูจน์ก่อนนะ
คือคำพูดของผมนะเป็นนาย ผมพูดไม่ได้ถ้าเรื่องไม่จริง
สุดยอด นะคะ
ครับ
ท่านใดอยากเจอจริงๆอยากเจอสวนจริงๆเลยว่าดีจริงยังไงก็เชิญมาที่นี่ได้เลยนะคะจังหวัดพังงาค่ะอำเภอท้ายเหมืองสำหรับวันนี้รายการอันมาดีต้องขอบคุณพี่เล็กนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆนะคะให้กับบริษัทเรานะคะให้กับเพื่อนกัลยาณมิตรที่ทำในเรื่องของการเกษตรนะคะอันมาดีก็ต้องเสนอเพียงเท่านี้นะคะไว้โอกาสหน้าเราอาจจะต้องมาเยี่ยมแล้วก็มาชมสวนของพี่เล็กอีกนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ